สบายดี
สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบกับสองแม่น้องนิต้าคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาสิไปถ่าย MV เพลงใหม่ของบาวโยเนาะ กะตอนนี้กำลังไปขี่เขาไปถ่ายอยู่ในบ้านกายเหือนมาอีก เนาะนี่สบายดีนะวันด้า
บายดี
โอ้ยบายดี นี่ตอนนี้ก็กำลังหอด เนาะมีพระเอกหน้าใหม่เนาะ
สบายดีฝากติดตามช่องนี้เด้อ
สองหยังดี
อีหม่ำ Channel เนาะ
ฮะ
อีหม่ำ Channel
กี่หม่ำเซนน่ะเซนแนล
สองใหม่
เคยหมอ
สาวฝนเป็นนางเอกคือเก่า อีเก่าอะแหละ
สรุปแล้วข่อยเป็นพระเอกบ่นี่หรือว่าบ่แม่นติ
จะเป็นพระเอกยินปะ
แม่นบ่
แม่ไอ้คนลงมาหาแม่
โอ้ ตอนนี้กำลังหอดไปครับลงไปเลย
หอด ถ่ายเพลงเนาะตอนนี้เนาะ
เป็นห้าสิบถ่ายเบื้องหลัง ยาวเบื้องหลังก็คือสิลายสองอยู่แล้วแค่เขาถ่ายเลยค่ะส่วน
โอ้ยังกดอยู่เนาะ
วันได้เป็นบริชัยเกิบมาก
ไปค่ะ
จะไรลงจะไรลง
เกือบไปอ่านอยู่ทางหลังหลุดนี่ ไปหาใส่หลุดทางหลัง
เยอะ
ดมแม่
ไปแม่ลูกไปใส่มันนะ ไปดงดง
ไปลงก่อน
ใส่เกือบ
วันด้าออกวันด้า
เป็นหยังเขาดีกว่าไอ้วันนั้น
นี่ปกกระจอก มึงมาทางนั้นไปทางนั้น
เว้อ
ไปได้พ่อน้ำตายังไง
<laughs>
มันได้ไหมลูก
วันด้าวันด้า
ไก่เอ้ย ไก่เอ้ย
สบายดีวันนี้ก็มาพบกับสองแม่น้องนิต้าเนาะสบายดีวันนี้ก็พบกับ
กูซื้อจะได้วันนี้เดี๋ยวเป็นนางเอกได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้
ข้าวสิบ่เบื่อหนาบ่
เหนื่อยสิ้นแล้ว
เออ
เดี๋ยว
วันนี้ได้พระเอกหน้าใหม่เนาะแต่ละเทื่อ
บ่เป็นพระเอกได้ดิพระเอกบาโย
โอ้ พระเอกตัวนั้นเออพระเอกตัวนั้นพระอุนี่พระโลกเนาะ
ในนั่งกันเนาะ
ภูมิหยาดไปเนาะ
เขาเอิ้นว่าจังไดวะ ผู้อิสาบ่
โตอิสา
เออ
โตโกง
ตุกุ้ง มวนในเพลงนี้เนาะถาติดตามเด้อ
แต่ว่าเขาสิเบื่อหนานางเอกตอนนี้ค่ะเพลงมวนอยู่
บอเบื่อดอก
น้องน้ำฝน
น้องน้ำฝนเป็นนางเอกแล้วเหรอ
เบื่อจังเห็นแต่หน้าน้ำฝนทุกคลิปเลยอ๋อว่าไง
ฉันไม่ชอบน้ำฝนเลยเธอดูมั่นใจเกินไป
พูดไปเบิ่งพระเอกพระเอกหายทางไหน
เออนั่นเนาะ
เออนะอุ้ย
จะได้ถ่ายต่อเนาะ
เขาสิเห็นเฮาแหละ พระเอกอกหัก ตอนนี้เขาสิเบิ่ง เบื้องหลังถ่ายพระเอกเนาะ
แล้วแล้วนั่งไห้ห้อง
เออ ให้ได้เซย สงสัยอกหักบ่จักนี่ เออเฮ้อเต็มคืนบ่จัก ให้ได้เซย
ไอ้เพิงหานะจนเอาน้ำยา
โอ้แดดแท้ๆเนาะ เฮาก็สิได้ข้าวสากอยู่น้อยนึง เป็นป่าข้างบ้านเนาะ
ป้าเดือนกับป้าดอนสิเป็นตัวประกอบ
คอยเด็กเป็นตัวประกอบ
แดดขาดมาพี่มาพี่
แดด โคนเด็ด
ขี่มาจากเฮือนเฮา น้อยหนึงหน้าตากระหอดเนาะ
แมน
ไก่กับเฮือนเฮา
นี่เด้อมาก็แม่เงา
ว้ายหมักลำไย นี่ตากำลังสาวออกหอนไหน โอ้ก็สีขาวสากเลยนะตอนนี้
กล้องน้อยนึง กล้องน้อยนึงถ่ายเอานา เจเดือนกับเจดอนตอนเบา
ระวังหมดการ์ดด้วยวันน่ะ
แป๊บนึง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  รับแสงก่อน
สองสาม
ผู้สาวเฮือนหลัง
เฮือนหลังนั้นทีมมัน
โอ้
ไปกับอีตัวบ่าวขี่รถคัน
เห็นอยู่เห็นอยู่หันเดินรถคันน่ะเออมันบ่เบิ่งมันยางไป
เพราะมันถูกเด้
อีตู
ก็ทีมเด้
กับอีตุนเนาะอีตุน
จ้า คือผู้สาวทีมนี้แหละโอ้
คุณยางไปหอดคุณแล้ว เออเนาะ
มาเอามาคือสิมาเอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวว่าอันนั้นเลยนะ
สตาร์
เซ็ตไส้เลยเนาะ
ตา
เอาเลยวะ
เจ้าแนมเบิ่งข่อยเด้อ
เจ้าไปเฮ็ดติ้งยางไปได้เห็นแนวเออ
เออ
หนึ่งสองสาม action
เอานั่น
ว่า3-4 โลเนาะ อันนี้ควรเป็นซัก จะมันหลายๆเนาะ เขาเฮ็ดหยังกันนี่
เมาเลย เมาเลย
ตูด
อยู่ได้นอน
โอ้ สาวฝนกับพระเอก
ลงมาตีกูจ้ะ ดຽວๆ ถอยมาก่อน จะถอยมาบัดนี้ละ ขี่ซ่า ถ่ายเอาหน้าพวกเจ้า แบบหยอกกัน เมื่อกี้เห็นบ่ได้ เอาหยอกกันใหม่ ถ่ายเอาหน้าเราใหม่จอน เหนียวไปเหนียว โอ้ โซจูนี่ก็ทนลิ้น
อีหลี โซจูอะ ซิมเนี่ย เบอร์
เอ้า ข่อยใส่ในแก้วอันนี้
โอ้
จนหักออกอีหลี
โอเล่
ถอยมา ถ่ายเอาตอนนั้นก็ได้ แนะ
เขาสิหยอกกัน
ย่างนำก็ได้ เออ นี่ หยอกกัน หยอกกัน เออ ต้องเอา
สบายดี วันน่ะ
แป๊บนึงเด้อ
สบายดี วันน่ะลูกไผ ฮะ ลูกไผ ลูก เว้าแฮงๆ ลูกแม่ โอ้ โดย ลูก บ่แม่นบ่ลูกปลาหั่น ฮะ ลูกไผ ตอนสาวฝนหวานกันในรถเนาะ ด้า ลูกไผ โดย ตาลูกไผ
ลูกแม่
<laughs> ตอนนี้ก็ถ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังกลับ เพราะว่าใกล้ๆ ใกล้ๆ กับเฮือนเนาะ เนาะตาเนาะ
แม่นเนาะ แม่นแล้ว
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮาแหน่เด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า
Hi, hello.